สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอต้อมรถอีแต๊ก มื้อนี้ถึงเวลางัดแงะครับผม สัมภาษณ์โดยบ่าวโชคชัยครับ
โอ้ย บ่มีบ่าว เฒ่าแล้ว
โชคชัยนี่คือบ้านผมครับ
ใส่ท่อครับ ใส่ท่อครับพี่น้อง
เขาจักอยู่ดอก
เออ เห็นเพิ่นขอมาหลาย
เออ จัดให้ครับ สามใบนะครับผม บ่แล้ว บ่เสร็จ บ่สิ้น บางหันนี่ลองไปเบิดซุใบนะ มาลงโตที่ท่อแฝด อันนี้ก็บ่ผ่าน ดังแฮงโพด อันนี้แฮงดังคืออิหยังบุบาดนี่
ดังบ่ม่วนคือเทอร์โบครับ คันช่างเทอร์โบเห็นแล้วก็ฟ้าวมาเด้อครับ มาได้ โอ้ จองคิวแต่บ่ทันได้ซื้อรถ
เพิ่นกำลังเดินทางมาจากฝรั่งเศส ก็ต้องถ่าจักหน่อย เพิ่นว่าต้นเดือนเมษาฮอดว่าซั่นครับ
มันก็เกินไป โอ้ย กินน้ำเก๊กฮวยมาครับ โอ้ย
เออ โออิชิ
หวานเจี๊ยบ
ท่อแฝดสมัยปีใดแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดผมก็เห็นถิ่มไปแง่งอยู่นี่ ผมเอาไปใส่รถผมมาละช่วงหนึ่งหั่น ดังคืออยู่ในโอ่งนี่
โอ้ย สมัยฮอตๆ
เอ้ย เอาถอดออกซะ ว่าบ่คือดอก
โอ้ย มันห่าง
คอท่อเป็นของอู่กำแพงเทอร์โบครับ ปลายนี่บ่ฮู้มาแต่ไส แต่ว่าตัวนี้ของไอ้ป้อมครับ
เพิ่นบ่ได้จ้างโฆษณา
ก็โฆษณาให้เพิ่น เพิ่นก็ลดหย่อนให้อยู่เนาะ ผมสั่งนี่ราคาพิเศษนะครับ
โอ้ เศษเล็กเศษคำไปหั่นติ
จาก 2,000 กว่า ผมก็สิต่อลงมาเหลือ 1,400 1,500 นี่แหล้วเนาะ
โอ้ย อย่าลวง อย่าลวง เอารอชมฟังเสียงครับ จักหน่อยเดี๋ยว ฟังนี่ก่อน อดใจรอสัก
ใส่ละไก่อยู่ไส ไก่อยู่ไสขัน
ขันใส่มันมี
อ๋อ คือว่าขันอันนี้ก่อน
ไก่ก็ขากินก็ได้
ธรรมดา โลดไม่จำ
รถดีๆ ก็พากันเห็น
เท่ไม่มีจะแดก เขาว่า แต่แปลกที่เพื่อนเรียกเสี่ย อ๋อ ลงโตที่ท่อแฝด
ใส่ถ่าช่างเทอร์โบเพิ่นมานะครับ จั่งสิได้เฮ็ดใหม่
ยามใดเพิ่นสิมาครับ
ตอนนี้ก็ต้องถามเพิ่นครับ คันช่างเทอร์โบเห็นก็
มาเฮ็ดให้ผมแหน่ครับ
ผมนี่
ผมนี่ตัวหนึ่งในเมืองอุบลเด้นี่
คนรอนี่ รอจนใจสิขาดนะครับ
คน
อ๋อ ใส่ คอท่อไปก่อนครับ
คนยัง คนติด <laughs> ไม่ท้อ คนรอไม่ทิ้ง เขายังว่าอยู่นี่
ใส่ถ่าเพิ่นไปซะก่อนครับ ผมบ่มักมันดังแฮง มันอยากไล่
อยากไล่ก็ได้อยู่ตัวเนาะ
ถ้าได้เปลี่ยนเทอร์บอกเทอร์โบ
หลังคงหลังคาก็สิตัดพี่น้องเอ้ย รถเขาเฮ็ดมาให้ดีๆ โอ้ ตัวยงตัวอยู่
จีน ผมไปจีนเฮ็ดให้บ่ดีคือ
โอ้ยเนาะ
เจอไทย
เจอช่างต้อมโมดิฟาย แปลงอย่างเดียวครับ หัวกงหัวเกียร์นี่บ่มีดอกอันเดิม
สายดัดแปลงครับ
จักหน่อยนี่
เขาก็เฮ็ดมาให้ดีเด้ แต่ว่ามันก็
มันบ่แรง
มันเฮ็ดจั่งใดล่ะ
มันบ่พอใจเนาะ คันละล้าน 6 ล้าน 7 เอามาหมางเล่น คือมอเตอร์ไซค์ห้างนี่พี่น้อง
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดแนวใจมันรักเนาะ ถ้าบ่มาอยู่ในจุดนี้บ่มีวันเข้าใจครับ ผมบอกไปก็คือเก่ามัน
โอ้
มันต้องมาอยู่ในจุดจุดหนึ่ง มันสิเข้าใจได้ ก็หลายคนหลายความคิดครับ ก็บ่ห้ามความคิดกันบ่ได้ครับ ผมก็มักของผม ผมก็เฮ็ดไปนี่แหละ
เออ ที่ภาษาแม่นน่ะ มาตรงมาเตง
เฮ็ดอะเยาะแอะแยะไปซั่นล่ะ
<laughs> ความสุขที่แท้จริงก็คือแต่งรถครับ เฮ็ดเล่นๆ หัวๆ กอกดอกแกกแหลกไปหั่นนะพี่น้อง พอได้เบิ่งได้แยง
มันก็ขับ มันได้ฟีลครับ มันได้อารมณ์ แม่น กันครับ ถ้ารุ่น 40 50 เพิ่นก็บ่เฮ็ดแล้วครับ
เอ้า บางคนเพิ่นก็เฮ็ดคือกันนะ หัวกงหัวเกียร์วันนี้ใส่เข้าไปแล้วมันก็เป็นตาขับกว่าเก่าเลยพี่น้อง
มันบ่แม่นดอก
มันเท่ มันหยังดอก
เฮ็ดงานในมื้อละส่ำเก่าล่ะครับ มื้อละ 7-8 ชั่วโมงคือเก่า
แม่น โอ้ย บ่เถิงดอก อย่าไปเว้า
ผู้ลางคนเพิ่นก็คิดไปจั่งซั้น สิเฮ็ดมันเฮ็ดหยังครับ
บ่เถิงดอก 7-8 ชั่วโมงนั่น สำหรับผมนี่
แม่นแล้วตู
4-5 โมงผมก็ไป
จอดคุยแต่นำเมียน้อยเว้ย มันก็บ่ถึง
โดนเติบก็เซาอันนี้
เมียน้อยก็โทรมาดีดีดอก
เออ เมียใหญ่นะ ไม่ต้องพูด
เอา หันบ่แล้วดอกสิ
เอาฟังเสียงมึงพี่น้อง เอาลองมันก็ดู
ลอง ลองก็ลองตัว หันบ่ทันได้
มันดังเนี่ยอะไรอย่างนี้
ดังขึ้นเลย เอา รอชมรอฟัง ดังม่วนบ่ครับ หมดบ่
<laughs> เออ ม่วนนะ ดังคล้ายๆ ดังคล้ายๆ เบสเขียวเขาเลยนะครับ ครับ จอดอยู่นี่ เอาละ เอาละ เลิกแล้ว จักหน่อยพยาบาลก็ประกาศ
ตายแล้วนี่เนาะ แต่มันเขาเจ้าสิจ่มยามมื้อคืนครับ
แม่น ยังก็เป็นไปเฮ็ดงาน ยามมื้อคืนก็แต่งรถเหยียบบาดนี้พี่น้อง
ครับ เพราะแต่เขาเจ้าด่าจักหน่อย แม่น พยาบาลประกาศ
เอามีเวียกมีงาน
คันผมหายไปสองสามมื้อบ่แม่นหยังเด้อครับ ติดคุก
<laughs> โอ้ย บ่ติดย้อนดอกซ้ำนี่
บ่
เสียเงินเอา
<laughs> รบกวนยามอยู่ยามนอน มันบ่ทันเดิกดอกครับ
โอ้ แต่มอเตอร์ไซค์เขายังติดล้ออยู่
ประมาณนี้นะครับ
กระจกบ่ถอดออกบ่ครับ
บ่ บ่ บ่
ผมว่าสิรับบริจาค
แต่ผู้เขาบ่มีเขาก็ยังซื้อมาใส่อยู่หั่นเด้
เออ มันไผล่ะ
จักเด้ น้อยหน่อยๆ มัน
ไดนี่ก็น่าสิเป็นใหญ่กว่าของผมนะพี่น้อง เครื่องนี่คนละบล็อกเลยครับ
ใหญ่กว่าซุแนว
โอ้ย โอ้ย ใหญ่กะอย่าแล้ว คนขับน้อยกว่าข่อยเนาะ
<laughs>
ของข่อยมันใหญ่กว่าเจ้าเด้
งานออกดีกว่า 85 95 ครับ ในความคิดผมเด้
แม่นแล้ว กุลุยกุกไปแล้วโลด
ลีเลีย ลีเลีย
<laughs> อยากหาบบ่หาบ เอ้า ว่าซั่น
อย่างเดียว บ่ได้เน้นหาบครับ
เออ เน้นคนจ้าง <laughs> ไว้เหรอ
เน้นเงิน
เออ เน้นเงินไว
หาบบ่หาบบ่
บ่เน้นหาบครับผม เน้นงานหลายว่าซั่น
เว้าง่ายครับ ต่อง่าย เว้าง่าย
เว้ายากพี่น้องอย่าไปเชื่อหลาย ต้องถามคนแถวนี้ครับ เขาว่าเว้ายากว่าซั่น
โอ้ย เว้ามันบ่ยาก แต่ว่ามันบ่เฮ็ดนำซื่อๆ ไผเคยใช้ผมสิจักอยู่แล้วนะครับ
ว่าผมเว้ายากส่ำใด
เรื่องงานน้อยเนี่ยก็บ่อยากไปเด้อ ก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องเด้อ ผมก็ไปงานใหญ่ละก่อน
แนวมันเห็นเงินไวเนาะพี่น้อง
บ่ว่าแล้ว
งานน้อยไปเก็บเล็กผสมน้อยครับ มันนานได้เด้อครับ มันบ่แม่นรถน้อยนะ
ก็บ่ได้ติงานน้อยงานใหญ่หรอกครับ แต่ว่า
ยามบ่มีก็ไปคือเก่าหั่นน่ะ
บางทีมันก็คือว่าล่ะครับ มันต้อง ตัวใดเงินหลายก็ไปตัวนั้นล่ะก่อนครับ
เนาะ จั่งว่ากันใหม่คลิปหน้าติล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปชมหน้างานเบิ่งท่อแฝดสิลั่นส่ำใดเดี๋ยวนี้
มื้ออื่นเดี๋ยวก็จักดอก
จัดไปครับ สวัสดีครับ